ครับขออนุญาตแจ้งเวลานะครับบั้งไฟแสนฐานจุดที่ห้าหมายเลขเจ็ดนะครับของ จากค่าย นาทีโยครับฐานจุด ทางเปิดจำกัดคนเน็ตเวิร์กนะครับสามร้อยสิบวินาทีครับบั้งไฟล้านฐานจุดที่หนึ่งหมายเลขสิบครับจากค่ายเทพเวลาของนางธนพรลลนาครับสามร้อยพอดี
จุดที่ฐานที่สอง ฐานที่สี่ โอเคครับ
ด้วยความเคารพนะครับกะทิกะทิเบิ้งได้หลาเด้อ
ครับผม
ฟาดบังไฟล้านเนี่ยมันบินสูงทักแท้
มันมือหลายครับ
แมนบ่
ครับ
วัดยัง วัดยัง
<laughs>
หมายเลขเก้าครับ บั้งไฟที่สิบสามจุดที่สิบของทีมงานเทพเวลาครับของทีมงานของเทพตะลง พร้อม สามสองหนึ่ง ไป
ดูนะครับโอ้พอดีว่าต่างประเทศจีนบ้าง นี่เราคนไทยเนี่ย
ครับ ว่า
ครับ ขออนุญาตท่านอาจารย์เพราะว่าประชาสัมพันธ์ไม่ทันเขาบอกว่าให้ประทัด สองพันกว่าแค่ประทัดก่อนครับ
อ๋อ โอ้ เอาว่ากันไปครับ
แค่ไหนแค่ไหนเพื่อที่
ประเทศครับ
ครับ นะ เป็นสีสันนะครับ จุดประทัด ไม่ตลกเราจะลง น้องใต้ผู้ขานี่ละเราเกิดอยู่ประเทศจีน
ครับผม
เราเลยเอาประทัด
โอเคครับ หลังจากนี้ผมแป๊บนึง
ครับ แท็กที่ฐานบั้งไฟหมื่นนะครับถ้ามีบั้งไฟ ที่มีเพิ่มเติมหรือปัญหาอะไรคุณฉัตรชัยตัดสินเลยนะครับฉัตรชัยและคณะนะครับ
ครับผมฐานสามว่าไงครับขยับออกนิดนึงฐานสี่กำลังลุกไปอยู่ครับเดี๋ยวกำลังออกไปถึงอยู่พี่น้องใจเย็นโอ้ย
สื่อสาร ที่สามที่สองที่หนึ่งนะครับท่านผู้กอง ท่านแจ้งข้อมูลได้เลย ฐานที่สอง เดี๋ยวก่อน เอาค่อยๆลงมาหัวหน้า หัวหน้าฐานสาม ครับให้ความสนใจมาที่ฐานจุดที่สองนะครับ ของทีมงานเบิกฟ้านครแกครับเป็นบั้งไฟของห้างหุ้นส่วนจำกัดอุบลเน็ตเวิร์กจากจังหวัดอุบลราชธานีมอบหมายให้ทางด้านเบิกฟ้านครแกเป็นผู้สร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป ขอข้อมูลฐานนี้นะครับท่านผู้กองครับ นครลานานาใช่อ๋อก็เป็นสาวเสียงลูกสาวของคุณครูสมานคุณครูเกวันลานานา มาจากวัดช่องคงโดนะครับ
ฐานที่สี่ครับ ถอดบังไฟพูดยิ่งยิ่งเลยว่าถ้ามายากขึ้นกันที่
มาคุณจะเข้าใจเรา ที่ไปฮะ ข้อมูลเลยเอาเอามา ขออนุญาตแจ้งเวลานะครับบั้งไฟแสนฐานจุดที่ห้าหมายเลขเจ็ด
นี่นะครับ ไม่ราบรื่นนะครับ ดีงามแต่ผู้เล่นที่ตมล่ะ
สวย ฐานที่ห้านะครับกำลังตกแต่ง กับถ้าพร้อมก็ธงเขียวนะครับ
ฐานฐานที่สี่เขา ครับ
เช็คข้อมูลหมายเลขครับ
เอ่อ number หนึ่งสาม อุทกตำบลนครพนมไพรครับนะครับ
คนกลุ่มใจนี่แหละหันอุทก
number หนึ่งสามครับ
number หนึ่งสามของสากลการช่าง เดี๋ยวสิไป ฐานที่สี่นะ หมายเลขสิบสามนะครับ กำลังยัดอยู่ <laughs> ฐานที่สาม รอฐานที่สามด้วย เริ่มแล้วท่านผู้กองผู้อยู่ใกล้ๆเริ่มความพร้อมได้ เพื่อความปลอดภัยนะครับของตัวท่านเองและ